อ่ะมาดูข้อมูลครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หกสิบแปดกิโลกรัมเท่ากันมากอสอาจจะสูงกว่าเล็กน้อยสองเซนติเมตรครับเป็นฝ่ายเดินหน้าเข้าหาครับบราซิล กับฮังการี
โอ้โหเกร็งหมัดมาเลยครับเปาลินโย ซาน่าหวดด้วยซ้าย วัดกันเลยครับหมัดกับแข้งครับคู่นี้หมัดก็เปาลินโยครับแข้งก็เป็นของแพทริกซาน่า
เป็นประเภทมวยจุกจิกนะครับอาวุธจุกจิกครับแพทริกซาน่าครับ โอ้ปอลินโยสับอ้าวโดนของซาน่าไปแม่
แหมอาจจะดูเก๊ๆกังๆนิดนึงครับเปาลินโย
นี่ครับ จะหลอกจะต่อยแต่มีเตะครับซาน่า
โอ้ผลักล้มลงไป
โอ้วันนั้นนี่รู้สึกจะต่อยกันในรูปแบบมวยรอบด้วยครับคู่นี้ครับ โอ้โดนจิ้มขวาแข้งซ้ายซาน่าซาน่านี่ออกอาวุธเร็วนะครับ
ส่วนเปาลินโยนี่ก็ยังเตะยังเก๊ๆกังๆครับแต่ว่ามีดีที่หมัดนะครับ
ความหนักหน่วงเนี่ยน่าจะอยู่ที่มาโกสเปาลินโยครับแต่ความหลากหลายนี่อยู่ที่ซาน่าครับดูเนี่ยครับหมัด จิ้มล่างสลับบนแข้งโอ้โหแกมาทีมาเป็นชุดครับ
แต่ว่าเข้าออกต้องดูดีๆนะครับแพทริกซาน่าครับหมัดขวาเปาลินโยนี่รอครับ อืมแข้งดีครับ
โอ
โอ้โหมีศอกซะด้วย
้ย
โอ้โหเหวี่ยงทีนี่น่ากลัวจริง
โอ้ยวืด โอ้แกเหวี่ยงหมัดแต่ละทีน่ากลัวครับเปาลินโย
มันโดนก็ดีนะครับไม่โดนนี่มันจะหมดแรงเอาอ่ะถีบหน้าอีกครับ
นี่โดนเลยครับ โอ้จิ้มโอ้โหสวยครับซาน่าลูกนี้ครับ โอ้แกออกอาวุธได้หลากหลายดูครับ จุกจิกจุกจิกไปเรื่อยครับ
ฟันศอกไม่โดนครับ
เป็นศอกบลูทูธไปเลยครับ
โอ้โหจะกระโดดฟันศอกเอายังไง
โดนซาน่าถีบสลับขาหัวซ้าย โอ้ย
<laughs> อื้อหื อ
แม่จินตนาการดีครับ
ฮุกซ้ายไม่โดนคือต่อยกว้างไปนิดครับเปาลินโย ก็อาจจะทำให้แพทริกซาน่านี่กะระยะแล้วก็เห็นก่อนเลยครับหมัดของเปาลินโย ขยับมาเอ้ายังไงดี
แหม ก็ยังไม่โดนครับหมัดแกกว้างไปครับเปาลินโยซาน่าว่ากระโดดกวาด จับ จับแล้วทำไงครับหวดตามด้วยหมัดขวาครับ
ก็ดูเหมือนว่าจะเน้นหนักไปทางด้านหมัดนะครับเปาลินโยอาศัยความอึดความถึกเลยครับ โอ้โหแต่ดูจังหวะการออกอาวุธของแพทริกซาน่าครับ
โอ้โหแกมาทีมาเป็นชุดจริงๆครับ
อ้าวมีศอกมาแล้วครับเปาลินโย แหม่เตะอาจจะไม่เท่าไหร่เลยครับแต่ว่าหมัดนี่แหละครับ ที่น่าสนใจ โอ้ยโดนครับเตะซ้าย
โอ้
ไม่ถึงครับยังเข้าไม่ถึงครับ
ระบบการป้องกันตัวเปาลินโญ่นี่ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ
แค่ดีเนี่ยก็คือใจที่ถึงเลยครับ ใจสู้จริงๆครับนักชกบราซิเลียน
อ๋อโดนบวกหมัดโดนแข้ง โอ้นี่ทำอะไรไม่ได้ครับเข้าวงในครับ
วงในเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นทั้งคู่ครับแต่อยู่วงนอกสิครับโอ้โหทั้งต่อยทั้งฟันครับ อ่าโดนเข็นล้มลงไป
<laughs> ยิ้มเขินๆครับเปาลินโญ่
ลูกช้าไปนิดนึงไล่ต่อครับแพทริกซาน่าครับตี
อ้าว โอ้ยโดนตีแล้วครับ แหมบอกไม่ค่อยเป็นซาน่าบอกเดี๋ยวตีให้ดูครับ
โอ้เมามันเลยครับแพทริกซาน่าครับเครื่องติดเลยครับแข้งซ้ายไปฮุกขวา
ลัดมาตีได้ไหมซาน่า
อ่า
อืมยังตีไม่ได้ครับ
ชักจะรับเยอะไปเลยครับเปาลินโญ่
หายใจเริ่มแรงแล้วครับเปาลินโญ่ครับโอ้โดนแข้งซ้ายอีกแล้ว
ยังกัดฟันสวนหมัดครับเอ้ามา
อ้าวมีสับล่างเหมือนกันครับซาน่าจับได้ตี อ๋อกรรมการก็เตือนบอกอย่าเกี่ยวเชือกครับ
อืมจิ้มลำตัวต่อยลำตัว
โอ้โห สองหมัดเมื่อกี้นี่เห็นผลเลยครับต้องถอยครับเปาลินโญ่
แม่หมัดมันหนักก็จริงแต่ว่ายังต่อยไม่โดนนะครับ
มันติดกาดนะครับ
ขอสักหมัดให้เปาลินโญ่ชื่นใจนะครับ เอ้าหักศอกโอ้โห
โอ้โห
โลมาตีอ่ะโดนผลักล้มลงไป
โอ้
ลุกช้าแล้วครับเริ่มจะลุกช้าแล้ว
<laughs> อ่า โดนซาน่าหลอกทีบี โอ้ดูครับชูหมัดขวาต่อยซ้ายโอ้โหแกนี่ โอ้เดาทางเดาทิศยากจริงครับซาน่า
ต่อยขวา
โอ
ทีมโอ้โห้
ยโอ้โดนศอกอีก
เดินเต็ม steam แล้วครับมาร์กอส เปาลินโยจากบราซิล ขอหมัดเดียวครับขอหมัดเดียวจริงๆ
แต่มันจะต่อยได้หรือเปล่าเนี่ยสิครับโอ้โหดูครับดูซาน่าครับ โอ้กรรมการก็บอก stop listen me ครับ
ฮุกซ้ายได้ครับโอ้แต่โดนแล้วไม่สะเทือนครับแพทริกซาน่ายกกาสูงๆบังไว้
โอ้โดนสวนอีกต่างหากครับเปาลินโญ่
โอ้แล้วก็ไปรับแข้งซะเป็นส่วนใหญ่เลยครับ โอ้โหยิ่งโดนก็ยิ่งเดินครับเปาลินโญ่
โอ้อย่างกับเป้าเคลื่อนที่ครับ เนี่ยครับเข้ามาคือยังคล่อมอยู่ครับเปาลินโญ่
จะออกแล้วก็ไปติดกาดติดแขนหมดครับ อ่ะเวลายังไม่หมดความหวังก็ยังมีครับมาร์กอสเปาลินโญ่ แต่ว่าตอนนี้โอ้โหออกแข้งมันจริงๆครับแพทริกซาน่าวงในลากมาเกาะมายังตีไม่ได้ครับ
อืมแข้งซ้ายถีบ โอ้โห ก้าวเสียบ โอ้หลากหลายจริงๆครับซาน่า โอ้แล้วเปาลินโญ่นี่แกก็ไม่ท้อครับขอจ่าจ่าหน่อยครับ
ขอประเภททีเดียวแล้วหันหลังเข้ามุมเลยครับ
อ้าว ใครฟันยางใครครับโอ้โหเป็นเปาลินโญ่ครับ
โอ้หายใจแรงครับ
โอ้
ก็คงน่าจะเริ่มหมดแล้วนะครับ
อ่ะ ใส่เข้าไป ลุยต่อ
โดนลำตัวโอ้โหเน้นลำตัวเลยครับแพทริกซาน่า
โอ้ ฉลาดจริงๆครับแพทริกซาน่าครับ รู้ว่าเปาลินโญ่เหนื่อยนิดโจมตีลำตัวเลยครับเผลอก็สลับขึ้นบนครับ
ก็เลือกเอาแล้วครับ ช้าลงไปเห็นได้ชัดเลยครับ
โอ้ย โอ้อ้าวต้องระวังเหมือนกันครับต้องกอดครับโดนเข้าไป
เจอไปสองตุบนี่กอดก่อนแล้วกันครับ
โอ้กอดแล้วโหนอีกต่างหากครับ เขี้ยวจริงๆครับแพทริกซาน่า เปาลินโญ่ครับขอทีครับขอที ดูแกรัดล่างอีกครับ
โอ้โหไล่ต่อยตอนนี้เป็นพันละวันครับเอามาอีกเฮือกหนึ่งโอ้โห้
โอ ย
โดนทีฟันยางกระเด็นอีกแล้ว
เห็นเห็นนะครับ แม่จังหวะนี้ถีบเข้าไปเต็มปากเลยครับ
อ่ะยังสู้ต่อครับ แม่เริ่มจะผ่อนคันเร่งเลยครับแพทริกซาน่า
โอ้ย
เตะแล้วก็หมุนออกวนออกโอ้โหแต่ปาลินโยครับยังมาแรง เสียงระฆังไม่ดังไม่มีวันหยุดครับ
ดูท่าแกครับแม่โหยั่วยวนกวนอารมณ์จริงๆครับซาน่า แล้วก็เป็นแพทริกซาน่าครับนักรบแม็กย่าครับมวยจอมหลากหลายจากฮังการีครับชนะคะแนนไปแบบโอ้โหสุดระทึกใจเถอะครับ